ยามหิวก็ต้องกินค่ะทุกคน วันนี้เบลล่าได้แวะมากินข้าวที่คาเฟ่แห่งหนึ่งคาเฟ่แห่งนี้ชื่อว่า
คา
Amazing Cafe and Restaurant คาเฟ่แห่งนี้ตั้งอยู่บริเวณคลองสอง จังหวัดปทุมธานีค่ะเพื่อนๆอาหารอร่อยและมีหลากหลายเมนูให้เราได้เลือกสรรในการที่จะกินนะคะ
อาหาร
นอกจากอาหารอร่อยแล้วยังมีบริเวณให้เราได้ถ่ายรูปเก็บรูปนะคะ เป็นการเซลฟี่นะคะบอกได้เลยว่าสายเซลฟี่ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะใครที่ยังไม่เคยมาที่นี่ก็ลองขับรถมาดูนะคะ
บอก ค่ะ
บรรยากาศภายในและภายนอกสวยงามมากๆค่ะ Amazing เหมือนกับชื่อร้านเลยค่ะ Amazing Cafe and Restaurant เบลล่าอยากลองสิ่งนี้ดูบ้างนี้เบลล่าทานข้าวหมูทงคัตสึค่ะ
วัน
อร่อยหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่เรารู้คือหมดจานค่ะทุกคนข้าวก็ต้องมีน้ำใช่ไหมคะ
มี
วันนี้เบลล่าสั่งน้ำกีวีปั่นค่ะ อร่อยกลมกล่อม นั่งกินกันไปแบบอร่อยอร่อยพร้อมกับฟังเพลงเพราะๆไปด้วยผ่อนคลายสมองได้ดีมากๆเลยวิถีชีวิตของเบลล่าที่เจอแต่ปาฏิหาริย์ตลอดเวลาคือสิ่งมหัศจรรย์ที่เบลล่าได้พบในทุกๆวันค่ะเพื่อนๆการที่เรามองโลกในแง่ดี
ค่ะ วิ นี่ เกิดจาก
สิ่งดีๆก็ย่อมเข้ามาหาเราค่ะ
ไม่ได้
มาคนเดียวแต่วันนี้มากับน้องสาวนะคะ ต่างคนก็ต่างถ่ายของตัวเองค่ะทุกคนขอบคุณน้องสาวคนสวยที่ขับรถพาเบลล่ามาที่นี่ด้วย
ต้อง
เพราะเราสองคนเป็นนักเซลฟี่ตัวยงเช่นกัน ก็เลยไปกันได้ค่ะลันลากันตามภาษาสาวๆนะคะใช้ชีวิตสุขสันต์ในวันมหัศจรรย์ในทุกๆวันค่ะเพื่อนๆ
ใช้
เดี๋ยวเบลล่าทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ
เดี๋ยว
เบลล่าจะเก็บรูปภายในและภายนอกมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะเพื่อนๆทานอะไรกันหรือยังคะ
เพื่อน
ถ้ายังก็มาดูเบลล่ากินแล้วก็จะได้หิวนะคะทุกคน เบลล่าพูดเล่นค่ะ ถ้ายังไม่ได้กินเดี๋ยวเบลล่าจะทานเผื่อนะคะ ถ้าใครทานแล้วใครทานอะไรกันบ้าง เม้นมาบอกกันบ้างนะคะ อาหารมื้อเที่ยงเป็นมื้อที่อร่อยที่สุดเลยข้าวหมูทงคัตสึและน้ำกีวีปั่นจ้า
กับ
กินไปฟังเพลงคลอไปนะคะ โอ้โห ชีวิตช่างมหัศจรรย์อะไรขนาดนี้ อยู่ที่บ้านก็กินด้วยฟังเพลงไปด้วยเช่นกัน ก็มีความสุขเหมือนกันค่ะ แค่เราเปลี่ยนสถานที่กินข้าวบ้างก็แค่นั้นเองค่ะเพื่อนๆ อยู่ที่ไหน ถ้าเราคิดว่าที่นั่นความสุข มันก็คือความสุขค่ะที่เขาเรียกว่าความสุขอยู่ที่ใจ
เหมือน
อยู่ที่ไหนเราก็มีความสุขได้ทุกที่ทุกเวลาเราพอใจในสิ่งที่มี
แค่
พอใจในสิ่งที่เป็น แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วค่ะกินมาตั้งนานยังไม่หมดจานเลยค่ะเพื่อนๆมันจานใหญ่มากๆจริงๆค่ะ
นั่ง เพราะ
ใครอยู่บริเวณแถวนี้ก็ลองมาชิมที่ร้านนี้ดูนะคะการเปลี่ยนบรรยากาศในการทานข้าวจ้า
เป็น
พาครอบครัวมาทานได้เลยจ้านี้เบลล่าไม่ได้มากับครอบครัว
วันนี้
แต่มากับน้องสาวจ้า
แต่อยาก
จะบอกว่าหมดจานเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ
คลิป
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย